จ้าพอถึงสามทุ่ม เก้าหยุดหยุด
ไม่อยากอ่ะคุณไม่ไหวอย่างคนน้องกำลังมวนนี่เลยเด็กบัว
อาทิตย์เต้นแบบนี้ให้กูร้องข้างหลังก็ได้ เดี๋ยวนี้คนไม่ดูบัวเลย
เอาคนดูใครล่ะ
คนดูอีกพวกสินค้างานนิ้วเนี่ย
ไม่ไม่พี่น้องดูหนูอยู่ด้วยดูแดนเซอร์ดูทั้งสองตาเลย
เอาเข้าไปได้ไหม
ขออีกรอบหนึ่งสิ
สิบนิ้วประนมและก้มกราบไว้ก่อนหนูวัชราพร
โอ้ย เมียมึงหมอกับมามาเนี่ย เอาเบิ่งกันล่ะเบิ่งกันเมียบาดเจ็บแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งหมอมาเป็นตะป่วยน้ำตะเกียแท้
เอาหมอเข้าไปเร็วเร็วหมอเร็ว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 ส่งโรงพยาบาลด่วนหมอหมอเร็วเร็วเร็ว ส่งด่วนเร็วหมอส่งเร็วเร็วหมอ
ลงมาทำไม
คนป่วยอยู่พี่หมอกับพ่อคนป่วยเนาะ
โอ้ ยประผ่านให้สิบนิ้วประนมและก้มกราบ
เดี๋ยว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 
โอ้ย
นี่ยังอ่ะ
ทำกันอย่างนี้ได้ยังไง คนนั่นเนี่ยไม่ใช่ขี้อย่าโยนแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสั่งไว้ว่า ศิลปินเฮ้าโดยสายเลือดสิเจ็บสิไข่สิป่วยต้องแสดงเต็มที่
ได้เหมือน
ล่องเมืองเปียงก็เสีย
สิบนิ้วประนมมาก้มกราบไว้ก่อนหนูวัชราพรมาแล้วแฟนจ้าพอถึงสามทุ่มพอถึงสามทุ่มทำตามสัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเศร้าเศร้า ล่ะหางแกงบอกอีบัวสิเมื่อบ้านแล้ว ลงมาก่อนลุกลงมาก่อนเออ
ออกไป
เออเขาไม่เอาแดนเซอร์แล้วอีไนเข้าไปอีโจ๊กเข้าเออโอ้ยมาอีปูเข้าไป มามามา
เมียยี่หลี
ซอยดีกว่า
รถบัส หาขั้นหกขั้นขนจะกระเทยมาเต็มในพี่น้องเพิ่มเลย
โอ้ยคุณกระไดเนาะลงมาสิลำสิมันต้องคู่กับสอยเนี่ย
น้ำสิงตกคู่กันสอย
เออ ซอยกันน่ะ
สอยสอยพี่น้องพี่กิตตังสอย
อุ้ยสอยไทยกับมา
หนังสติ๊กดีดอะไรก็ดี
แมน
ดีดหีดังตับ
มึงก็ดีตั้มแท้
ฮะ
มึงก็อยากดีทั้งตั้มแท้
มันมันเล่งมันเล่งตำ
โอ้พี่ว่าคำสอยเนี่ย
นี่ค่ะ
ขอฟังอีกแน่
ปลาอีฮือคมขืนกับปลามือ ไทยหีปึกได้ซี่คนเดียว ไทยหีเขียวได้ซี่หมดนางเงี้ยว
เดี๋ยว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 
อะไรคะ
เหมือนพี่น้องหนูจะเยอะอยู่นะวันนี้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงอ่ะขอเสียงกะลีหน่อยแล้ว
โอ้
ปาด
มันเลิศมันต้องแบบนี้พระเอกใส่มันต้องมีอยู่ทัวไทยเลยกะลีเนี่ย
พี่น้องป้อนข้างเนี่ยเต้ยอย่างว่านี่ล่ะเต้ย
สิบนิ้วประนมและก้มกราบไว้ก่อนหนูว่า ร่องมาได้กระเรียนออกมาแบบนั้น
พูดพูดยี่นั่นก็ทั้งตู้พูดอ่ะโอ้ยอีปูอีหาละเอียดเลยนะลงไหมอ่ะโอ้ยโอ้ย
ให้มันเหลือคนดีบ้างหางเคียงน่ะ
มามามาไม่ต้องร้องไม่ต้องสอยไม่ต้องเตยแล้วว่าสิออกมาอีก
ไม่หยัง
ยืนอยู่นี่นักร้องมาหลาย
นักร้องไหน
นักร้องวันนี้มาเป็นสิบรถสิบล้อเลย
อธิบายไปนะทั่วเห็นเลยเนาะ มาเห็นแม่ก่อน
เดี๋ยว เอออาจารย์เอาส้นตีแล้วส้นตีแล้วเออเออคนมาบังหนูตี
อ๋อบังว่า วันนั้นเจ้าปวดแข้งปวดขา ไม่เสียไม่คอยไปนอนเห็นได้มา
ยืนอยู่นี่นักร้องมาหลาย
นักร้องหลาย
นักร้องสาวท่านต่อไปจากเมืองโคราช